อยู่กับช่องสกายสเกล ชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะไปเตะบอลนะครับ แล้วผมมาแวะที่บิ๊กซี
ชี้ที่ปั๊มเข้าท่าครับผม
แล้วผมจะมารีวิวอันนี้
อันนี้กินตามใคร
กินตาม topbytoast แล้วมันชื่อว่า
ตามช่องตามช่อง topbytoast
แล้วมันชื่อว่าขนมอะไรนะจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อ่านให้ Dipper Dipper อันนี้รสสตรอเบอรี่
นี่พอดีมันเหลือรสเดียวครับ
<laughs> กี่บาทเนี่ยแม่ยังไม่ได้ดูเลย ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับ เขาบอก
แกะได้ไหมครับ
นี่เขามีช่องให้แกะ
อืมไม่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 เก็บไม่เก็บไม่เก็บ มาให้แม่เก็บเดี๋ยวแม่ไปทิ้งถังขยะ
นี่ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
อ้าว
นี่
มันก็หลุดหมดเลยดิ ไม่มีฉลากแล้วพี่
ไม่แต่
อ่า
เนี่ยเขาบอกว่าริป
มันเป็นดิปเปอร์
เปอร์ นี่ริปเปอร์
อ่าลองชิมซิ มีรสชาติเป็นยังไงคะ
อืมกินแล้วติดใจจริง
อ่ารสชาติ อันนี้มันเป็นลูกลูกอมรสหวานหวานใช่ไหม
ใช่รสสตรอเบอรี่ ทุกคนไปหาได้ที่
อ่า
บิ๊กซี
บิ๊กซีเซ
เซเว่นอีเลฟเว่น
เว่น อีลาเว่น
หาซื้อได้ที่ ที่โลตัสหรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับอะไรยี่สิบ
ห้า
บาท
บาท อ่า แล้วเปิดออกมาแล้วมันมีอะไรครับ
มันมีผงโอ้ย อืด
กระจายเต็มรถเคยมาแล้ว กระจายเต็มรถเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
นี่เราจะ
เพราะว่าซื้อกินก่อนที่ topbytoast จะรีวิวอีก
ใช่ เขาทอพี่โทบอกว่าอันนี้จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับ พอพี่โทบอกมา
แล้วพี่สกายก็เคยกินแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าอยากให้
เดี๋ยวหกโลใส่รถ
ถ้า
มดเต็มรถเลย
ถ้าอยากให้มันจุ่มแบบนี้ก็ต้องเขยาวเขยาว
เช็คเช็ค
เช็คๆแล้วก็
เอามาชิม อ๋อ ปิดลงไปมันก็มี มีขยะ อ่ะ
นี่อันนี้เป็นผง
มันก็ติดติดลูกอมมาติดผงมันก็ติดลูกอมมา
อันนี้เป็น ใช่มันมันเหมือนขวดนมเด็กเบบีอะ ทิปเปอร์เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ
อ๋อ ดิปเปอร์ อร่อยขึ้นไหมอร่อยกว่าตอนที่ไม่ไม่จุ่มผงไหม
อืม มันแบบ ครั้งแรกที่หนูเคยกินมันจะแบบ ออกเปรี้ยวๆเดี๋ยวนี้มันออกหวานๆ
อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า อ่ะ ทุกคนพวกเราจะไปกันแล้ว
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องสกายสเกลชันได้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย